สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสำรวจกล่องผึ้งนะครับ มันเป็นกล่องที่ 4 นะครับ เข้ากล่องที่ 4 แต่ว่ามันเงียบ เงียบผิดปกตินะครับ บ่บินเข้าบินออก บ่บินออกไปหาอาหารนะครับ บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาสำรวจนำกัน แล้วก็เปิดเบิ่งข้างในนำกันครับว่ามันมีอิหยังเกิดขึ้นนะครับผม โอ้ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ โอ้ บ่เห็นบินเข้าบินออกหลายมื้อแล้วนะครับผม มาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องว่าข้างในมันเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ย ผึ้งย้ายออกแล้วครับพี่น้อง ผึ้งย้ายออกแล้วครับ โอ้ นี่คือรวงรังที่มันเฮ็ดไว้นะครับผม โอ้ เสียดายครับ ได้สามรวงแล้วนะครับ เป็นรวงรังที่สำหรับเฮ็ดน้ำหวานหรือวางไข่นะครับผม โอ้ กำลังสร้างนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับ มันย้ายออกครับผม เบิ่งข้างในนะครับ ข้างในกล่อง นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ มีมดนะครับผม มีมดขึ้น อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันย้ายออกไปนะครับ แต่ก็เบิ่งปัจจัยอื่นนำพร้อมนะครับ ว่ามันอาจจะไปเจอรังที่ดีกว่า ก็เป็นไปได้นะครับผม เบิ่งรอบๆ ก็บ่มีหยังนะครับ มีแต่เห็นแต่มด มดซึ่งบ่น่าจะสร้างความรำคาญให้ผึ้งหลายปานใดนะครับผม เสียดายครับ ย้ายออกแล้ว กำลังสร้างเลยนะครับผม ก็ต้องได้มาเผากล่องทำความสะอาด รอชุดใหม่เข้ามาอยู่นะครับผม ถึงว่าบ่เห็นบินเข้าบินออกหากินนะครับ รู้สึกว่าผิดปกติครับผม รอบๆกล่องนะครับ อยู่ข้างต้นกล้วยหอมทองนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับ สั้นๆ พาพี่น้องมาเบิ่งผึ้งนะครับ บ่เห็นมันบินออกบินเข้า ปรากฏว่ามันย้ายรังออกแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณหลายนะครับ พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันเสมอมานะครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ผึ้งย้ายออกแล้วครับผม เสียดาย ขอบคุณหลายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ